สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับกับไผ่แอนซีนนะครับก็วันนี้จะมาพูดกันถึง Lee Sin Guide สำหรับโหมด Path of Champion นะครับผมก็ไปกันเลยดีกว่าครับผมก็สำหรับ Lee Sin นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นการเล่นสไตล์ combo แน่นอนนะครับเหมือนกับของใน LOL นะแล้วก็ต้องยากเหมือนกันแน่นอนครับกดปุ่มรัวๆอันนี้คือจะเป็นการลำเอ่อ spell ทั้งหลายแหละเพื่อให้ Lee Sin เก่งขึ้นนะครับแต่ว่าความเร็วของการเล่น Lee Sin จะบอกอยู่ที่ปานกลางนะครับแต่ว่า ต้องบอกเลยว่าถ้าใครนี้เป็นมือใหม่เนี่ยไม่แนะนำให้เล่น Lee Sin นะครับทุกกรณีนะก็ไปดู ที่ Lee Sin กันในเกมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็สำหรับอันนี้จะเป็นหน้าจอของ Lee Sin ในเกมนะก็เขาบอกมาเลยว่าเนี่ยยากแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นการเล่นที่เป็นสไตล์ combo ชัวร์ๆนะครับทีนี้ไปดูที่พลังของ Lee Sin กันก่อนดีกว่านะว่ายังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับ Lee Sin ระดับหนึ่งดาวนะครับก็จะได้ Dragon Spirit ระดับหนึ่งนะครับคือเมื่อเราเล่น spell นะครับผมครั้งที่สองนะครับใน turn นั้นๆนะก็จะบวกพลังตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของเราอ่ะอีกสี่ สี่นะก็ทำให้มีพลังที่มากพอสมควรนะครับผมแล้วก็ Lee Sin ระดับสองดาวนะครับก็ได้บวกหนึ่ง mana เหมือนตัวอื่นนะครับแล้วก็เมื่อเริ่ม turn นะผมมันจะสร้าง Twin Disciple นะครับอันนี้ขึ้นมานะครับผม ก็จะเป็นใบ burst บวกพลังสองหรือไม่ก็เลือกบวก Defense สามได้นะผมอันนี้นะก็ทำให้เรามี spell เล่นอยู่ทุก turn แน่นอนนะครับผมการันตีแน่นอนแต่ว่าอีกใบหนึ่งต้องไปหาเอาเองนะครับก็เมื่อ Lee Sin ระดับสามดาวผมก็จะได้เป็น Dragon Spirit ระดับสองนะทีนี้จะบวกพลังเป็นแปด แปดนะครับผมสามารถทำ โอ ที เค ได้ง่ายๆนะครับอันนี้นะสำหรับพวก bot ที่เลือดยังไม่ถึงยี่สิบนะครับผมหรือว่า bot ที่เลือดยังไม่ถึงสามสิบนะครับเพราะว่าบวกไปอีกแปด แปดเนี่ย ยากเอ้ยง่ายที่จะทำ one turn kill นะครับผมโอเคทีนี้ไปดูที่ deck ของ Lee Sin กันดีกว่าว่ามีการอัปเกรดอะไรกันบ้างนะหลังจากที่เลเวลสามสิบนะครับผมก็เมื่อ Lee Sin เลเวลสองนะผม Scale Snapper นะตัวที่ลงมาเลือกบวกเลือดหรือบวกพลังนะจะได้ Ancient Coin นะคือเหลือเหลือค่าไล่แค่สองเท่านั้นครับผมอันนี้นะแล้วต่อมานะครับเมื่อเลเวลสาม Inspiring Mentor นะผมจะได้ Giant Bell นะตัวนี้เอามาบวกพลังให้กับ Lee Sin หรือใบอื่นในมือได้นะครับผมเป็นตัวทำเกมพอสมควรเลยบวกได้ได้บวกเลือดอีกสองนะครับผมต่อมานะครับ Sonic Wave นะผมท่าของ Lee Sin นะครับผมได้ Mana Potion นะเหลือหนึ่งนะครับผมเหลือแค่ไล่หนึ่งเท่านั้นนะทำให้ อันเนี้ยเราต่อยอดได้อีกเยอะพอสมควรนะผมสำหรับ Lee Sin นะครับต่อมาครับผมคือ Shadow Assassin นะตัว Elusive จั่วหนึ่งนะผมจะได้ Stolen Letter นะครับคือทำให้บวกพลังอีกหนึ่งหนึ่งนะทำให้อึดขึ้นแล้วก็โจมตีได้แรงขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้นะ ต่อมาครับก็คือ เอ่อ Gruesome Traitor นะอันนี้จะได้ Mighty Mustache นะครับหรือเสกโปโลนะครับที่มีทะลวงนะครับไล่สามสามนะอันนี้นอกจากเราใช้ recall ฝ่ายตรงข้ามได้หรือยกตัวเองขึ้นมือก็ได้ครับผมเราจะได้โปโลมาหนึ่งตัวแล้วอันนี้เป็นใบที่ดีมากๆเลยอันหนึ่งเลยนะครับใช้สำหรับในการบุกหรือใช้ในการหนีของเรานั่นเองนะครับผมต่อมาครับ Green Glade Lookout นะตัวนี้ครับเป็นตัวที่ใช้ลดค่าร่ายของ Lee Sin ให้ลงได้เร็วขึ้นนะครับหรือใบอื่นๆที่มีค่าร่ายเยอะๆนะแต่ว่า ก็ตัวนี้เป็นตัวที่พอมี Plague แล้วว่าบุกได้ตั้งแต่ต้นเกมนะเพราะว่าจากพลัง สองสอง มันกลายเป็นพลัง สี่สี่ นะครับ ตัวนี้บุกรุนแรงมากเลยนะครับผม โอเคครับ ต่อมาคือใบ stun ของ Lee Sin นะครับ จะได้ Gifter Deck นะ อันนี้ผมไม่ชัวร์อะไรอ๋อ คือเอากลับเข้าไปใน deck นะครับ แล้วใบที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่จะเหลือค่าแค่หนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นใบที่แทบจะเป็นตัว defensive ของใน deck เลยก็ได้นะผม และต่อมาครับใบสุดท้ายครับ Scale of Dragon นะครับผมจะได้ Colossal Hammer นะ คือลงมาบวกอีก สาม กับบวกเลือดอีกหนึ่งนะ เป็นพลัง เจ็ด เลือด สาม นะครับ ก็ตอนนี้เป็นตัวตีที่รุนแรงพอสมควรนะครับ และทีนี้มาดูที่การอัปเกรดขั้น สอง นะครับ ตัวแรกที่รับการอัปเกรดขั้น สอง ก็คือ Inspiring Mentor นะครับ ได้ Dragon Blast หรือตัวที่ support ที่ตัวนี้ support ให้จะบวกพลังอีก หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม แล้วก็อันนี้คือตัวชูโรงเลย Sonic Wave ที่อัปเกรดขั้นที่ สอง ครับ จะได้ Polo Snack นะครับ คือสามารถเมื่อหลังจากใช้เราจะมีน้องโปโลมาอยู่คอยเชียร์ในข้างๆเราแล้วทำให้เราเป็นการบล็อกที่ดีขึ้นได้นะครับ ทีนี้ไปที่ตัวของ deck Lee Sin นะครับ ก็จะเป็นตามนี้ Inspiring Mentor นะครับ บวกพลังอีก สาม นะครับ แล้วก็จะมี Dragon Blast ด้วยเมื่อกี้นะ Sonic Wave นะครับ ท่าของ Lee Sin นะ อันนี้คือแบบไม่มีก็คือยังไงอยู่ใช่ไหม Green Gate Lookout นะครับ Gruesome Theater นะครับ Scale Snapper นะครับ Scale of Dragon นะครับ ทีนี้น่าจะมาทั้งหมดเลยนะ Shadow Assassin นะครับ แล้วก็ Conclusive Palm นะครับ แล้วก็ Lee Sin นะครับ ก็อันนี้เราไปดูกันที่สำหรับ Relic ที่ผมแนะนำสำหรับ Lee Sin กันดีกว่าจากที่พูดมาเมื่อกี้นะ ฉะนั้นอันที่เหมาะสำหรับ Lee Sin อันแรกก็ต้องเป็น Troll King Clown ใช่ไหม เพราะว่าเราต้องให้ฝั่งเราได้ทะลวงนะครับ เพราะมีโอกาสสูงที่บางครั้งอ่ะตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของเราดันไม่ใช่ Lee Sin นะครับ และอย่างเอ่อ Scale of Dragon เมื่อกี้ลงมาพลังโจมตีเจ็ดใช่ป่ะ ไม่มีทะลวงก็คือแบบทำอะไร Nexus ฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะ อันนี้คือเอามาแจกทะลวงให้เพื่อนนะ เผื่อกรณีที่ Lee Sin ของเราอ่ะพลังโจมตีน้อยกว่าเพื่อนนะครับผม และอีกอันคือ The General The Grand General Counter Plan นะครับ อันนี้คือ Copy ตัวเองขึ้นมือนะให้มีท่าของ Lee Sin อยู่ตลอดเวลานะครับ เราจะได้การันตีแน่นอนว่าเรามีสอง spell แน่นอนนะครับผม เอ๊ะบางคนถามผมว่าทำไมเราถึงไม่เลือกเอ่อ refill spell mana ล่ะ ก็เพราะว่าเราจะไปสุ่มเลือกเอาในเขาเรียกว่าอะไรในด่านแทนนะครับผม อันนั้นจะออกมาโอเคกว่านะ อันนี้ผมต้องบอกเลยครับ มันจะเพิ่มโอกาสชนะมากกว่านะ เพราะอีกอย่างหนึ่ง Lee Sin ไม่ใช่ deck ที่ burst damage แบบในต้นเกมเป็นช่วง burst ปลายเกมนะผม ฉะนั้นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกเลย โอเค ทีนี้มาดูที่ Common Relic สำหรับ Lee Sin นะก็จะเป็นอันดับแรกเลยต้องเป็น Banshee Wail แล้วเพื่อให้ Lee Sin อยู่ในสนามได้นานขึ้นนะครับ ในการมี spell shield ปกป้องตัวเองครับ แล้วก็ Troll King Crusher เนี่ยเผื่อในกรณีที่เรายังไม่มี Troll King Clown นะครับผม เอามาให้ Lee Sin เนี่ยได้เตะ แล้วก็ทะลวงเข้าไปเป็นท่าของ Lee Sin ที่ทุกคนเล่นกันดีนะครับ ก็คือมีเขาเรียกว่า Dragon Lash แล้วก็ทะลวงใช่ไหมยังไงคือ Lee Sin เตะเข้า Nexus แน่นอนนะครับสองเท่าเลยนะ อันนี้แรงๆนะครับจัดไปเลย โอเค ก็ทีนี้มาพูดถึงพลังสำหรับ Lee Sin นะ อันนี้ก็คือที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เรามาหา สอง ความสามารถนี้จะโอเคกว่า อันแรกก็คือ Wild Inspiration นะ อันนี้หาง่ายๆนะครับ เพราะว่า Lee Sin เนี่ย เวทที่เสกขึ้นมาส่วนใหญ่มันไปค่าไล่สองกับหนึ่งใช่ไหม ถ้าได้ Wild Inspiration น่ะอ่ะแทบจะเหลือไล่หนึ่งกับไล่ศูนย์นะทำให้เราดีกว่าการ refill spell mana ที่เราเก็บไว้ใช้อันอื่นได้นะครับ อันนี้นะ แล้วก็ Spell Slinger ครับ มีอันนี้คือแทบจะจบเลยนะครับ ดีกว่า Wild Inspiration นะครับ ถ้าได้อันนี้มาก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่านะครับในการลด spell cost หนึ่งนะครับผม โอเค ก็สำหรับ Lee Sin ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ